วันนี้น้องหญิงพักที่หนองคายนะคะ วันนี้พักที่บ้านหนองสองห้องนะคะตำบลค่ายบกหวานจ้านี่ค่ะสี่แยกไฟแดงที่จะไปท่าบ่อนะคะ เราเลี้ยวซ้ายตรงราชประชานุเคราะห์นะคะ หลังจากนั้นเราก็ตรงไปเรื่อยๆนิดนึงค่ะ แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าโรงแรมไปเลยค่ะ ก่อนจะถึงบิ๊กซีมินิมาร์ทนะคะ นี่ค่ะน้องหญิงจะถ่ายบรรยากาศให้ดูค่ะ จะบอกว่าที่นี่นะ ราคาเริ่มต้น สี่ร้อยเอ้สามร้อยห้าสิบ แล้วก็ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะสำหรับคนทั่วไปก็ประมาณ ห้าร้อย กับ สี่ร้อย นะคะ เลือกเอาเลยค่ะ จะบอกว่าเข้าไปตึกชั้นเดียวนะคะ เป็นบ้านเป็นหลังเป็นบ้านแฝดก็มีนะคะ ราคานี้จอดรถหน้าห้องได้เลยค่ะ มีอาหารเช้าให้ทานนะคะ จะเป็นข้าวต้มแล้วก็กาแฟแค่นั้นนะคะ น้องหญิงชอบที่นี่เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าที่นี่ใหม่สะอาดน่าพักเงียบสงบนะคะ อันนี้บริเวณทานข้าวอาหารเช้านะคะนี่ค่ะชำระเป็นโอนๆก็ได้นะคะ ไม่มีค่ามัดจำกุญแจค่ะ หลังจากเช็คอินเรียบร้อยแล้วน้องหญิงจะพาไปดูบรรยากาศในห้องนะคะ วันนี้มากับหัวหน้านะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศเป็นบ้านนะคะ เหมือนทรงเหมือนเป็นบ้านจัดสรรนะคะ แต่ไม่ใช่บ้านจัดสรรนะคะ จะเป็นโรงแรมรีสอร์ทนะคะในฝั่งนี้จะเป็นราคา สี่ร้อยห้าสิบ หรือ ห้าร้อย นะคะ จะมาดูในห้องกันค่ะว่า ในห้องเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ อยู่ใกล้สนามฟุตซอลด้วยนะได้ยินเสียงเด็กเล่นสนามฟุตซอลด้วยค่ะ ถึงห้องแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูในห้องกันนะคะ น้องหญิงพักเบอร์ สิบสอง เสียบกุญแจเรียบร้อยมาดูในห้อง จะบอกว่าเขาเป็นไม้นะคะ เนี่ยที่เป็นเตียง หก ฟุตนะคะ บรรยากาศที่ห้องสะอาดมาก ยังใหม่อยู่เลยค่ะ เขามีทีวีให้มีน้ำให้สองขวดนะคะ มีตู้เย็น แล้วก็มีสบู่ให้สองก้อนมาดูห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านถือว่าใช้ได้เลยยังใหม่เอี่ยม เหมือนเพิ่งสร้างเสร็จเลยนะคะ นี่มีที่นั่งรับพงรับแขกห้องกระทัดรัดน่ารัก บรรยากาศด้านนอกนะคะ นี่มีหน้าตรงหน้าต่างนะคะ แล้วก็ด้านหน้าค่ะ โอเคค่ะ แนะนำเลย เอสพีรีสอร์ทหนองคายจ้า